เฮ้ยภาพสวยจังเลยอ่ะ Decimate Drive ครับเกมที่จะให้เราขับรถหนีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันน่ากลัวแต่เขายังไม่บอกนะมันคืออะไรมาลองดูกันดีกว่านะครับ หรือว่าไม่ใช่การขับรถหนีแต่เป็นการวิ่งหนีรถอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้แหละลองเดินไปดูเลยละกันนะครับเผื่อเขาจะให้เราหลงแล้วเผื่อเขาจะให้เราขึ้นรถ ไม่ให้ขึ้นก็ให้วิ่งเราวิ่งได้ไหม ถือว่าวิ่งไม่ได้อุ๊ย มีเสียงหมาด้วยนะครับ จะกลับบ้านตอนนี้เนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ยแล้วทำไมต้องกลับบ้านดึกขนาดนี้ด้วย อันนี้เหมือนจะเป็น อะไรทำไมมันถึงมีการส่องไฟเข้าไปข้างในด้วย ผมควรที่จะเฮ้ย อะไรอะ ผมควรที่จะเดินเข้าไปไหมครับ หรือว่าเดินต่อไปดีเดินเข้าไปก็ได้มั้งแหม อยากรู้อยากเห็นซะด้วยนะ เหมือนจะมีไฟแดงๆ มันควรที่จะเป็นอะไรเหรอไอ้ไฟแดงๆเนี่ยอุ้ยมันลอยอยู่ด้วยวะ หรือว่ามันคืออะไร มันคือประตูมิติหรือเปล่า ในนี้เอ๊ะ อ้าว แล้วเราย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไงแต่ผมได้ยินเสียงรถอยู่ข้างหลังนะครับ คือรถที่จะไล่กินเราหรือเปล่า หรือว่ายังไงวะเนี่ย แต่มีที่ให้เลี้ยวซ้ายด้วยนะไม่รู้ว่าคืออะไร อาจจะเป็นที่เอาไว้แอบรถหรือเปล่าเผื่อตอนเราโดนรถชนอะไรแบบนี้ เราควรที่จะเดินอุ๊ยนี่ไงคันนั้นมันขับตามมาแล้ว แต่ดูจะเป็น มันดูไม่ใช่รถที่มันน่าอันตรายเท่าไหร่เลยนะไอ้รถคันนั้นเนี่ย ไม่เป็นไรไม่รู้แหละผมรีบไปดีกว่าเลยครับเหมือนรถคันนั้นมันก็ขับตามมาอยู่ด้วยนะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามหนีคันนั้นให้ได้ผมก็พยายามหนีอยู่ มีเสียงอะไรวูบวับวูบวับด้วยเลยครับ เดินเข้าไปเลยไหมถ้าเดินเข้าไปอาจจะรอดก็ได้นะแวบ อุ้ย อุ้ย คืออะไรอ่ะ คือไอ้ อุ้ยโอ้โห มันกะชนเราเลยนะตะเกีย อ๋อเข้าใจแล้วคือฉันเนี่ยจะต้องพยายามหลบรถพวกนี้ใช่ไหมโอ้โหแล้วต้องเดินไปที่ไหนวะเนี่ยอะไรแดงๆวะเนี่ย สีแดงอยู่ไหนสีแดงอ้าว เสียวว่ะโอ้โหมันมีสองคันด้วยเฮ้ยโอ้โหหลบมันก่อนเลยหลบมันก่อนเลยเหมือนเราจะเคยเล่นเกม คล้ายๆแบบเนี้ยรอบหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา แล้วชนไปดิไอ้รถบ้าเอ้ยเฮ้ยชนจักรยานไม่พังไอ้รถบ้าเอ้ย เอาละตอนนี้มันมีแค่สองคันอุ้ยโอ้โหทางออก เราหลบมุมดีกว่าหลบมุมมันก็ชนเราไม่ได้แล้ว มันคงไม่ฉลาดไปกว่าเราหรอกน่า ไม่รู้สินะอ้าวมาแล้วแกชนฉันไม่ทันหรอก เรียบร้อยไปแล้วชึบ ว้ายไปอีกแล้ว โอ้โหไฟก็ไม่มี ไฟก็ไม่มี โอ้โหมืดมากมืดมากมืดตื้อเลยว้าย เฮ้ยมันมืดมืดมืดจังเลย แล้วผมต้องไปไหนครับเนี่ย โอ้โหมัน โอ้โหมันขับกันแบบว่าดุเดือดดุดันไม่เกรงใจใครมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซึบนี่แน่โดนหลอกว้ายขับกลับมา แม่งเอ้ยกูต้องไปทางไหนวะเนี่ยมืดด้วย เว้ย เว้ย มันดุเดือดจังวะผมจำได้ผมเคยเล่นเกมคล้ายๆกับเกมแบบนี้แหละมันเป็นเกมการล้างแค้นของรถปุโรทั่งแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันไม่ปุโรทั่งนะครับมันเริ่มจะฉลาดกว่าเดิมด้วยนะแล้วก็ อะไรล่ะแล้วก็ มีสองคันด้วย ความยากคือมีสองคันนี่แหละวิอันนั้นหรือเปล่านั่นคือทางเข้าหรือเปล่ามันมาแล้วไอ้ซึบซึบนี่แน่แกเป็นแค่รถโง่ๆคันหนึ่งเท่านั้นแหละ อ้าวเฮ้ย โอ้โหมาสองคันเลย ชนมันเลยเพื่อนชนมันกันเองเลยอย่าแต่เราจะต้องอ้อมไปนะครับเอาละทางนี้แหละผมว่าใช่ ว้าย มันเนี่ยน่าจะฉลาดไม่พอที่จะเข้าซอยเล็กๆนะเพราะฉะนั้นเราน่าจะรอดแล้วแหละเพื่อนๆมาแล้ว ตกใจตกใจ บนหลังคาจะมีรถจริงๆเหรอ แล้วมันจะมีรถมาเป็น เอ้า อยู่ดีๆก็กระโดดตกตึกตุย ผมมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย คุณหมอครับ คุณหมอ